เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone อีกแล้วเช่นเคยนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะพาไปดูเป็น skin ปืนใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น skin ปืนลับนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นและก็บางคนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนเนี่ยก็จะเป็น skin ปืนลับที่อาจจะเป็นปืนในอนาคตนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นปืนในอนาคตนั่นแหละไม่ใช่อาจจะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นปืนอนาคตแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็มันคืออะไรนะครับตามปกคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูก็เดินเลยก็เรามาดูกิจกรรมน่าสนใจกันก่อนดีกว่านะครับคุณครับนี่เลยครับก็คือจะเป็นกิจกรรมหอคอยผู้กล้าแรมเพจนั่นเองก็คือจะเป็นชุดเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับนี่ก็สามารถมาสุ่มเพื่อรับเป็นเซตเปลี่ยนสีได้นะครับโดยเป็น token tower นั่นเองนะครับครอบครองได้โดยการเราสุ่มแล้วก็ได้โทเค็นตัวนี้เนี่ยครบ5อันนะครับเอ้ย4อันเท่านั้นเองเนี่ยโหก็เสริมน้องที่ผมไปเห็นมาคือ5อันนะแต่นี่คือ4อันคือถูกกว่าเยอะเลยนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้นะครับตั้งแต่วันที่25นะครับคุณครับจนถึงวันที่1กรกฎาคมเลยนะครับเป็นต้นไปเลยนะครับนี่ก็สุ่ม1ครั้ง25นะครับแล้วก็5ครั้งจะประหยัดกว่านะครับ100นะครับปุ๊บนี่ไหมแล้วก็ถ้าแบบเราดวงไม่ดีเราก็สามารถย่อยได้นะเผื่อใครยังไม่รู้เนี่ยเราสามารถกดหมุนเพื่อย่อยได้นะครับนี่ ก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับเราสามารถกดย่อยได้ก็คือเป็นข้อดีของกิจกรรมนี้เผื่อแบบใครที่ดวงแบบดวงไม่ดีได้เจ้าของเกลือก็ย่อยเพื่อเป็นรางวัลใหญ่ได้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้สามารถมาสุ่มกันได้นะและถัดมาแล้วจะเป็นเพกาซัสนั่นเองเนี่ยก็คือจะเป็นท่าทางเพกาซัสบุกนั่นเองนี่จะเป็นม้าเพกาซัสแนวโคตรเท่นะนี่ออกมาจากอวกาศเนี่ยโอ้โห เอ้ย เหมือนแบบม้าคุณแผนเลยนะครับโห โคตรเท่นะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถมาเป็นเจ้าของกันได้นะในตู้สุ่ม 8 ทีการันตีนั่นเองนะครับในวันที่ 24 มิถุนายนจนถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกของที่ต้องการออกได้ 2 ชิ้นนะหลังจากนั้นก็ใช้ดวงของเราเนี่ยสุ่มไปเลยนะครับว่าเราจะได้ท่าทางหรือเปล่าหรือไม่ก็ใครยังไม่มีเพกาซัสตัวนี้เนี่ยก็สามารถมาสุ่มได้นะก็คือจะเป็นสกายวิงนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแอนิเมชันใหม่นะครับไม่ใช่ตัวเดิมนะตัวเดิมก็คือจะเป็นม้าสีฟ้าใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นของใหม่เท่กว่านะครับเดี๋ยวก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะพาไปดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว skin ปืนใหม่นะครับซึ่งจะเป็น skin ปืนลับนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมันคืออะไรเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัว skin ปืนใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin ปืนตัวนี้เลยนี่ก็คือจะเป็นตัวCyan Ghost นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นปืนสีฟ้านะครับน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับเป็นปืน MP5 นั่นเองนะครับในหน้าที่เธอจะไม่มีวันลืมนั่นเองนะครับซึ่งปืนตัวนี้เนี่ยสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยและก็ยังสามารถแสดงแถบชื่อสังหารด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็มาพร้อมกับตัว skin ice wall ใหม่นะถ้าถามว่าทำไมมันมองไม่เห็นนะก็คือ มันยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับมันยังแบบยังไม่เอาเข้ามาในเซิร์ฟเต็มๆนะครับคุณผู้ชมครับเอามาแค่เป็นรูปย่อนะครับแต่โมเดลอะไรยังไม่เข้ามานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งถ้าใครถามว่าจะเป็นมีโอกาสเป็นปืนอัปเกรดไหมก็คงจะไม่นะถ้าเป็นปืนอัปเกรดนะมันจะเป็นเลเวล1แล้วก็เลเวล7นะครับจะให้เรากดปุ่มได้แต่ตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะทีนี้แล้วก็หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ้าแล้วตามปกคลิปเนี่ยมันคือปืนอะไรนะครับมีเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็แต่ละ skin ปืนเนี่ยคือแบบล้ำๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็คือเรามาดูอันนี้ดีกว่านะครับนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นตัวรูปหลุดนะครับจาก IG ของต่างชาตินะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นของปีที่แล้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมคุ้นๆกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือน ปืนในอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งผมโคตรคุ้นโคตรเหมือนเลยนะครับหลังจากที่ผมเห็น skin ปืนนี้ในเกมแล้วผมก็เห็นแบบตัวนี้ขึ้นมาเลยนะในปีที่แล้วนะก็คือจะมีเป็นแบบสำรวจนะแบบปืนใหม่ในอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะปืนนั้นทำไมมันคุ้นๆจังเลยนะคล้ายๆกับตัวนี้เลยเห็นไหมมันคล้ายๆกันนะครับคุณครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นปืนอนาคตนั่นเองนะครับก็คาดว่าแบบเขาอาจจะพัฒนาตามตัวนี้แต่ก็อาจจะ drop พวก detail อะไรออกไปหน่อยนะเพราะว่ามันดูรกรุงรังมากนะครับคุณผู้ชมครับนี่สังเกตหรือเปล่าผมว่าตัวที่อยู่ในเกมเมื่อตะกี้เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยก็คล้ายๆกับปืนตัวนี้อยู่นะผมว่ามันก็คล้ายๆกับตัวนี้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆตัวนี้ด้วยนี่ตัวไหนนะตัวนี้คล้ายๆด้วยนะมันเป็น MP5 เหมือนกันเอ้ยตัวนี้เป็น UMP นี่หว่าคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไม่ UMP ก็ MP5 นะครับคล้ายๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้ก็คือจะเป็นตัวแบบสำรวจนั่นเองนะครับที่แบบ GM ค่อยสำรวจเราประมาณปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2021 นะครับคุณผู้ชมครับ 2021 นะนี่ 2022 ก็คือปีที่แล้วนะครับและสังเกตหรือเปล่าว่าปืนนี้เอ๊ะทำไมมันดูคุ้นๆอย่างมันก็คือ MP5 นั่นเองนะครับที่จะเป็นปืนอัปเกรดในตอนนี้นะครับนั่นแหละก็คือมันมีรูปหลุดมาก่อนให้เราเนี่ยสำรวจกันว่าเราโหวตชอบตัวไหนก่อนนะครับก่อนที่จะอัปเกรดมาตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าปืนตัวนี้เนี่ยที่ผมให้ดูในเกมเมื่อกี้ก็คงจะพัฒนามาจากตัวนี้แน่นอนเลยมันหรือไม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับและก็ในอนาคตก็คงจะมีปืนแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาอาจจะพัฒนาตามตัวนี้นะครับตามคอนเซปต์ที่เขาเคยสำรวจมานะให้เราไปโหวตกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นปืนแห่งอนาคตนะคุณผู้ชมคิดว่าตัวนี้เป็นปืนอะไรผมดูไม่ออกเลยว่ะเป็นผมว่าน่าจะเป็น P90 นะตัวนี้น่าจะเป็น P90 แน่นอนนะครับตอนนี้ก็เริ่ม มีการคล้ายๆกันมาแล้วนะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับปืน UMP ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเมดูซ่านั่นเองนะครับที่แบบมีงูบนหัวด้วยว่านี่โคตรเท่นะครับในอนาคตก็คงจะมีปืนแบบนี้นะครับล้ำจัดดูดิปืนนี้คือแบบน่าจะเป็นปืนอะไรผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าโคตรเท่นะครับนี่อันนี้ก็คล้ายๆกับตัวปืน MP5 นะครับนี่ก็คือจะเป็น MP5 ของตัวไหนนะปืนอัปเกรดนะครับนี่คล้ายๆกับตัวนี้ใช่ไหม หรือว่าอ๋อ UMP นะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นคล้ายๆตัวไหนนะครับนี่ก็มันก็คล้ายๆกันหมดเลยนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ก็คือชัดเจนเลยครับก็คือจะเป็นตัวMP5 Platinum นะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมออกแบบมาเหมือนกันเลยนะเห็นไหมคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนนกเหยี่ยวสีขาวอะไรประมาณนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตก็คงจะมีปืนเหล่านี้เนี่ยทยอยเข้ามาแน่นอนนะครับอาจจะ เหมือนหรือคล้ายมาแน่นอนนะครับรอดูเลยเพราะว่าแบบผมคุ้นๆว่ามันต้องมาจาก ตรงนี้ที่เคยแบบสำรวจในปีที่แล้วแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับก็รอเลยนะครับสำหรับปืนใหม่ตัวนี้นะครับนี่ก็คือจะเป็น MP5 ตัว Cyan Ghost นะครับก็คือจะเป็นปืนผีสีฟ้าอะไรประมาณนี้ใช่ปะ อะไรประมาณนี้เนี่ยผีสีน้ำเงินสีฟ้านะแล้วก็ถ้าพูดถึงแบบปีศาจทะเลเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีตัวสกายวิงมาด้วยนะครับนั่นก็คือจะเป็นสกายวิงนี้ไม่รู้จะเป็นเซตเดียวกันหรือเปล่านะจะเป็น Pirate Ship นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเรือของโจรสลัดนั่นเองนะครับก่อให้แน่นพวกกะลาสีทั้งหลายนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นสกายวิงใหม่ที่เป็นเรือนะครับเรือโจรสลัดนั่นเองนะครับไม่รู้นะว่าจะเป็นเซตเดียวกันหรือเปล่า3อันปริศนาตัวนี้เนี่ยไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับปืนแห่งอนาคตกับตัวไอเทมใหม่นะก็คือจะเป็นปืนเป็น ice wall แล้วก็จะเป็นตัวสกายวิงที่เป็นของ Pirate นั่นเองนะครับซึ่งโคตรเท่ใช่ไหมล่ะก็อดใจรอ skin ปืนของแบบใหม่ๆแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะในอนาคตก็คือจะมีแบบ ปืนใหม่ๆมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way to the end. Yeah. Way down, whoa.